บักข้าวเหนียวบักคามึงไงอย่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ให้นั่งถ่ายตรงนี้ลงไป เอาเอา เอาเอามาขึ้นได้จังไดไปเอามาลงมาก่อนไปเอามาลงมาก่อนมึงขึ้นไปได้จังไดไปนั่งหน้ากล้องไปนั่งหน้ากล้องมานั่งหน้ากล้อง ไปนั่งมุมบ้านไปนั่งมุมบ้านไม่ใช่มุมนี้มานั่งหน้ากล้องไปนั่งหน้ากล้องบอแมนนั่งมองนี่ไปนั่งหน้ากล้องไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ <laughs> ยาย ยายมาอีสวย ไม่ได้นั่งแบบนี้ ที่ผมจะเอาไอ้เด็กสี่ตัวเนี่ยมานั่งถ่ายเรียงกันจะได้ไม่ต้องหลับ เออเออนี่แม่ โดดจีบขวาพวงบ่ พูดไม่พอ
เขาอยากให้ห้าเขาไม่ได้โดดถีบ
อย่ากัดกันอย่ากัดกัน อี พี นี้ผมเลยจะทำตามคำขอโดยการที่จะเอาสี่ตัวมาเรียงกันให้นะฮะพี่พี่พี่จะได้ไม่ต้องลำบากตัดต่อนะครับพี่พี่เพราะงั้นการทำสิ่งนี้มันคือการจับปูใส่กระด้งส่งกำลังใจแล้วมาดูด้วยว่าผมจะทำได้ตอนไหนถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยพร้อมเด้อรีบแคปเอานะไป เอาจ้าจ้าให้เขาสวยอยู่ด้วยจ้าจ้าจ้า เอาตั้งขึ้นมาตั้งขึ้นมาเราจะใช้ตัวนี้นะครับพี่พี่ใช้ <laughs> ระวัง <laughs> เราจะใช้ตัวนี้นะครับพี่พี่ในการวางกล้องของเรานะครับพี่พี่แล้วเราจะสาดมุมเข้าบ้านนะครับพี่พี่เออ ไปนั่งหน้ากล้องไปนั่งหน้ากล้องมานั่งหน้ากล้อง ไปนั่งมุมบ้านไปนั่งมุมบ้านไม่ใช่มุมนี้ไปโน่นนะเอลตีเอิญไปเอิญไปเราจะตั้งกล้องมุมนี้นะครับพี่พี่แล้วเราก็จะเห็นมุมบ้านทั้งหมดนะครับมานั่งหน้ากล้องไปนั่งหน้ากล้องบอแมนนั่งมองนี่ไปนั่งหน้ากล้องไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ <laughs> ยาย ยายมาอีสวย ไม่ได้นั่งแบบนี้ บอแมนนั่งแบบนี้อีสวย อีสวยลงไปเมื่อเป็นบ้าตีหมายถึงว่าไปนั่งหน้าบ้าน <laughs> ใครจะแคปก็เตรียมแคปนะครับพี่พี่แคปไม่ทัน ไม่ใช่บิวติ๊กไม่ไม่ไม่ได้จะต้องเอาเหยียบเข้ามาอีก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 เออหยุดหยุดหยุดตรงนั้นแหละตรงนั้นตรงนั้นหยุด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  บอแมนบอกเขาเจ้าใกล้ไปเขาเจ้าเขาเหยียบออกไปเออติ๊กนั่งตรงนั้นนะหยุดหยุดเด้อเขาเจ้านั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ ได้บ่นอกกูเลยตนเอฟซีเด้ มาเร็วนั่งนั่งวนวนวนนั่งวนนั่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่งนั่งนั่งเออ
อ้วนอ้วนไม่เอาไม่อยากวุ่นวาย
เออ มานั่งมานั่งตรงนี้
ยังไม่มี
ทุกคนทุกคนเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะใจเย็นนะรอแคปนะ หนึ่งสองไป ไปไปเอาเสียงแล้วออกไป มาเขาเหนียวอย่าแล้วมาเขาเหนียวอย่าแล้วน้ำมา
แล้ววันนี้ลูก
ข้าวเหนียวอย่าวิ่งตามมา
มาแล้ว
ทุกคน โอ้ยไอ้ข้าวเหนียวมันวิ่ง อย่ากัดกัน พอพอเห็นไหมพอปล่อยมันก็เศร้าเอาไว้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะล็อกสองตัวกันนะเอาข้าวสวยแล้วเอาข้าวสากนะครับพี่พี่วางไปตรงนั้นก่อนเอ็งติงนางมุมนางมุม บอแมนบักข้าวเหนียวบักคามึงไง อย่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ให้นักถ่ายตรงนี้ลงไปบักคุกขี่มึงไอ้จะเป็นมึงญาติมึงได้ลืนพอลืนแม่มึงเนาะ เอาไป มันคือบุญไหวเหรอเฮ้ย เอาเอา เอาเอามาขึ้นได้จังใดไปเอามาลงมาก่อนไปเอามาลงมาก่อนมึงขึ้นไปได้จังใดโอ้ยบักคามึงไอ้ข้าวเดียวนึงแม่ อุ้มมาลงลงมาก่อนยาย
ยายมาแล้วเอายาย
เอายายเห็นเรามาที่นี่มึงนะลงมาไม่รู้เลยอะเมื่อกี้มันเร็วมากเลยไม่รู้มันขึ้นไปตอนไหนอะยายอย่าตี ยายอย่าตี ยายอย่าตีนะยายอย่าตี ยายอย่าตีโอ้ตะลงตั้งไงสูงก็ตาย โอ้ <laughs> มันบ่ญาติยายบอกว่าจับปูใส่กระด้งจับปูใส่กระด้งพี่น้องเอ้ย
มันจะไปได้ยังไงทุกคนมันเด้อขนาดนี้จะมาหวังรูปสี่รูปห้าตัวอะไรหวังให้มันนั่งนิ่งๆให้ได้ก่อนจะไปจับปูใส่กระด้งอะไรก่อนพูดแล้วเหนื่อยใจเกิดมาเป็นแม่ข้าวเหนียวนี่ลำบากใจจริง